คำสอนของสมเด็จพระสังฆราช หัวข้อ รักชีวิต รักสุข ตนรักชีวิตของตน สะดุ้งกลัวความตายฉันใด สัตว์อื่นก็รักชีวิตของตนและสะดุ้งกลัวความตายฉันนั้น ฉะนั้นจึงไม่ควรฆ่าเอง ไม่ควรใช้ให้ผู้อื่นฆ่า อันหนึ่ง ตนรักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด สัตว์อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น จึงไม่ควรสร้างความสุขให้แก่ตนเอง ด้วยการก่อความทุกข์ให้แก่ผู้อื่น คำสอนของพระสังฆราช สาธุ สาธุ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ ทุกๆคนรักชีวิตของตัวเอง แล้วก็เกลียดกลัวความตายกันทุกๆคน เพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะทำในสิ่งที่ดีให้แก่ตัวเอง คือความรักตัวเอง รักชีวิตของตัวเอง รักสุขนะครับ แล้วทุกคนก็เกลียดกลัวความตาย ความทุกข์ ฉันใด เพราะฉะนั้นเมื่อเราชอบอย่างไหน เราก็ควรให้อย่างนั้นกับคนอื่น ถ้าในสังคมทุกๆสังคม มีแต่ให้ซึ่งกันและกัน ให้ความรักกัน ให้ความสุขต่อกัน ทุกสังคมนั้นจะน่าอยู่อย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ